สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสายรุ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้สายรุ่งจะพาทุกคนมากินต้มมาม่านะคะ ต้มมาม่าใส่เห็ด มาดูหน้าตามาม่ากันเลย เนี่ยค่ะมีแต่ผักทุกคน
ผัก
มีผักนะคะ และมาม่า2ห่อนะคะ อ่ะเทเลย โอเคเทเลย ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน อู้เส้นสุกเกินไปเนาะ น่าจะสุก ค่อยๆ เนี่ยค่ะมาม่าของเรา เต็มถ้วยเต็มชามเลยค่ะ ได้ต้มมาม่านะคะสายลุงต้มมาม่า2ซองนะคะจะกินคนละซองนะคะกับบีบอยนะคะทุกคนหิวมากๆเลยค่ะวันนี้ฝนก็รินๆปล่อยๆนะคะทุกคน ก็ ไม่มีอะไรกินนะคะจะกินมาม่ากันนะคะวันนี้ ลุยเลยเรา ไม่มีจานใส่เนาะ แย่งกันกิน
ได้หักเหรอ
ฮะไม่ได้หัก
อ๋อ
แบบนี้แหละมันค่อยสวยมันค่อยอร่อย ไม่มีน้ำเลย ผักเยอะมากค่ะทุกคน
อืม
อาหารเที่ยงของพวกเรา
เห็ด
เห็ดขอน มีหลายผักเลยนะคะในนี้ ผักคะน้า ผักกาดขาว แล้วก็เห็ดมะเขือเทศ มีน้ำอยู่นะด้านล่าง ต้มมาม่าใส่ผักนะคะทุกคนไม่มีไข่ไม่มีเนื้ออะไรเลย
เหนียวเหนียว
อร่อย อร่อยค่ะทุกคน วันนี้หลานนอนนะคะ นอนเล่นอยู่ในเปลกินข้าวไปแล้วค่ะก็เลยไม่ได้มากินด้วย ปลาตัวนั้นไปอยู่ไหนแล้ว
ได้ ไปแล้ว
พาลูกเข้าหลบมั้ง เมื่อกี้ยังเห็นรอยอยู่ตรงนี้อยู่เลย เส้นยาวมากค่ะทุกคน หยิบแบบนี้เลย
สดเลยสดเลย
ตัวกินเส้น ตัวกินเส้นให้หมดนะ
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่ ถ้ามีผัก อร่อยหมดเลยนะคะถ้ามีผัก
เส้นยาวนุ่ม
ใส่เห็ดคอนเข้าไปด้วย
ปลูกเองกินเองครับ
เห็ดขอนก็กรอบเนาะ เก็บมาใหม่ๆค่ะทุกคนเห็ดขอนขาว เห็ดขอนจะคีบไม่ได้ ต้องใช้ช้อน เปรี้ยวกับอันนี้ มะเขือเทศ หมดเลย หมดเกลี้ยงเลย แป๊บเดียว หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคนแป๊บเดียว โอเค หมดแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิป กินมาม่าฝั่งนู้นมันจะ
อะไร
ไอ้นั่นไม่เอาลงไม่น่ามันมืด
อะไรล่ะพ่อ
ตัวมืดมืดน่ะพยางไม่ได้เอาลง
ช่างมัน
ว่าอะไร
นกเอียงนกเอียง
โอเคค่ะทุกคน ก็อิ่มแล้วนะคะ ร้อนก็ร้อนค่ะทุกคนก็คือแบบเหงื่อแตกเลยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สังกะสีก็ต่ำๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะคะ วันนี้ สายรุ่งแล้วก็บีบอยก็อิ่มแล้วนะคะ กินมาม่าจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ทุกคนแบบหิวมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สายรุ่งกับบีบอยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ